นักวิเคราะห์การเมืองเชื่อว่านอกจากจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้จริงแล้ว ยังถือว่าไม่ยึดโยงกับระบอบประชาธิปไตยอีกด้วย ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
แนวคิดการหาคนกลางมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่ดูเหมือนยังไม่สามารถหาทางออกได้แม้ประเทศจะผ่านการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์จนดูเหมือนว่าผู้รับผิดชอบการเลือกตั้งจะหาทางออกไม่ได้ และเสนอความเห็นให้มีผู้บารมีในสังคมโดยเฉพาะการนำบุคคลที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับ มาเป็นคนกลางในการให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกัน นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์อย่างนายวิโรจน์อาลีวิเคราะห์ว่าความเป็นไปได้ทางการเมืองด้วยการให้ทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่ขัดแย้งจะหาทางออกด้วยการเจรจาโดยมีคนกลางนั้นสามารถเป็นไปได้หากการเจรจานั้นเปิดเผยข้อตกลงทุกอย่างสู่สาธารณชน เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ความรุนแรงได้อย่างแท้จริงและไม่ให้เกิดการตั้งข้อกังขาว่าสมประโยชน์ร่วมกันทางการเมือง
แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้มีความรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมที่กำลังดำเนินไปเนี่ยนะครับเรื่องของการตรวจสอบต่างๆเนี่ยถูกใช้มาเป็นข้อต่อรอง นะฮะ ที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องยอมลาออกไปในที่สุดอะไรทำนองนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า เป็นไปได้ไหมถ้าคนกลางมาเจรจาเป็นไปได้อยู่ถ้ามันอยู่ในกรอบนะครับของการหาทางออกภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแต่เท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการต่อรองกันทางการเมืองมากกว่า นะฮะซึ่งผมคิดว่าก็จะมีความเป็นไปได้ยากมากนะครับที่จะ ทำให้การข้อตกลงเนี่ยมันสามารถที่จะคืบหน้าไปได้มากกว่านี้
นายวิโรจน์เห็นว่าข้อเสนอให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางนั้นไม่ต่างอะไรกับนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 7 เพราะทั้งสองทางที่มาไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเพราะไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งทางออกที่ดีที่สุดในขณะนี้ควรจะต้องให้เกิดการเลือกตั้งเสร็จสิ้นโดยเร็ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโอเคถ้าสองฝ่ายนำมาสู่ข้อตกลงคุยกันในที่นี่แล้วก็อยากจะได้นายกมาตรา7ก็ว่ากันไปแต่ในขณะเดียวกันคนที่เสนอนายกมาตรา7ก็ต้องรับแรงกดดันของฝ่ายสังคมที่ไม่ยอมรับด้วย นะครับ ก็ต้องยอมรับแรงกดดันตรงนี้ให้ได้นะฮะแล้วก็พยายามกลับเข้ามาสู่สภาวะที่เป็นประชาธิปไตยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับแต่ผมส่วนตัวไม่เห็นด้วยนะครับกับนายกมาตรา7ผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยเติบโตมากพอสมควรแล้ว
การเจรจาระหว่างคู่ขัดแย้งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหากเป็นที่ยอมรับได้ของสังคมและถูกต้องตามกฎหมายแต่การมีนายกรัฐมนตรีคนกลางนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เห็นว่าความขัดแย้งไม่สามารถยุติลงได้เห็นได้จากเหตุการณ์รัฐประหารปี 2549 และในสถานการณ์ปัจจุบันที่กกต.พยายามยืดเยื้อการเลือกตั้งให้ช้าออกไปจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสุญญากาศในการพัฒนาประเทศและทำให้สถานการณ์ทางการเมือง เดินหน้าเข้าสู่วิกฤตอย่างแท้จริงอาจยิ่งเป็นการซ้ำเติมประเทศให้เดินเข้าสู่วังวนความขัดแย้งมากกว่าการเดินตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus
วัน